เคยสังเกตกันไหมว่าสีของหัวนมของคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนกันได้ หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าถูกดูดนมบ่อยๆแล้วนมจะดำแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าหัวนมเนี่ยถูกกำหนดด้วยชาติพันธุ์อย่างคุณแม่ที่เขามีนมสีชมพูอยู่แล้วต่อให้ผ่านการให้นมลูกมาสิบคนนมเขาก็จะยังชมพูอยู่ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อนในปี หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง คุณเจนชาร์ปเขาได้เขียนบรรยายลักษณะหัวนมเอาไว้ว่ามันสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของคนเราได้สมัยก่อนเวลาหมอกับพยาบาลจะดูว่าผู้หญิงคนนี้สุขภาพเป็นยังไงเขาจะดูจากสีของหัวนมในคนที่สุขภาพดีตามธรรมชาติหัวนมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดเหมือนสตรอเบอรี่หลังจากเพิ่งมีเพศสัมพันธ์มาหยกๆแต่จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำถ้าอายุมากขึ้นแล้วก็มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าคนเนี้ยหัวนมสีอะไรให้ดูจากสีริมฝีปากแต่ทฤษฎีนี้ก็ถูกล้มเลิกไปเพราะว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกว่าสีหัวนมของคนเราสามารถเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมิการตั้งครรภ์แล้วก็อายุที่เพิ่มมากขึ้นยิ่งอายุมากสีหัวนมก็จะยิ่งคล้ำขึ้นเราก็จะเห็นได้จากเด็กที่เพิ่งเกิดว่าเขามีหัวนมสีชมพูสีตะมุตะมิสีอ่อนๆแต่คนแก่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสีหัวนมที่เข้มที่คล้ำแต่ก็ไม่ใช่เพราะเขาถูกดูดนมเยอะนะมันเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของมนุษย์ต่างหากแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าสีหัวนมกับสีหัวเหมือนกันไหมใครมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับหัวนมมาแชร์ให้ฟังหน่อย